สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ รากตำลึงค่ะเพื่อน เป็นรากที่ใหญ่มาก กลิ่นหอมหอมนะคะ เนี่ยค่ะเพิ่งเพิ่งทำการสาวกันได้นะคะ รากตามคลิปนี้ อ้อย อ้อยลองหยิบไอตัวเถาตัวนั้น
เย็ดแม่มึงอะไรวะ ตัวไหนคะ
ตัวที่มีรากนั่นน่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ นี่เพื่อนๆดู ป้าบ ป้าบเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนู่นนะ
ไม่เอา
เถาใหญ่เถายักษ์ อันนี้จะเป็นส่วนของที่จะลงไปหาราก พอหั่นเถาตัวนี้หลุดออกฟาบ ฟาบก็จะเป็นหัว หัวมานู่น หัวมานู่น แล้วก็เป็นส่วนของรากยาวเฟื้อยเลื้อยลัดเลื้อยลดเลื้อยลดเลื้อยลด ใครสนใจอยากจะได้รากตำลึงหั่นตากแห้งเถาตำลึงหั่นตากแห้ง แล้งนี้จัดหนักจัดเต็ม โทรกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้าห้าห้า
มึงแล้วโตไม่รู้ล้ม
หนัก ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับรากตำลึงหั่นตากแห้งที่รากใหญ่กว่าเถาเพราะว่าเถามันจะอยู่แค่นี้ เถาประมาณนี้ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ